ชาวบ้านตำบลหนองนกไข่นะคะร่วมใจทำข้าวต้มมัดสามัคคี เพื่อบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดหนองนกไข่ในเช้ามืดของวันที่ 28 ธันวาคมนี้ค่ะ นับเป็นภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นในวันที่ 27 ธันวาคมของทุกปีนะคะ ที่วัดหนองนกไข่ตำบลหนองนกไข่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งชาวตำบลหนองนกไข่ค่ะ แล้วก็ผู้ที่มีจิตเคารพนับถือ เลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ไทยแห่งกรุงธนบุรี กับพระครูสาครปัญญาคุณ หรือว่าหลวงพ่อครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองนกไข่ที่ได้มาช่วยกันทำข้าวต้มมัด เพื่อบวงสรวงองค์เจ้าพ่อตากสินมหาราชในวันรุ่งขึ้น ซึ่งในวันที่ 27 ธันวาคม 2565 นะคะ ได้มีการเปิดงานตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที โดยมีนายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยรองนายกอบจ สมาชิกสภาผู้นำท้องถิ่น ชาวบ้านเด็กนักเรียน และพระครูสาครคุณาภรณ์เจ้าคณะตำบลบางยาง เจ้าวาดวัดหนองนกไข่ ด้วยการเปิดงานนั้น นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกอบจสมุทรสาคร ได้ใช้ดาบฟันลงบนริบบิ้นมาลัยดอกกล้วยไม้ พร้อมลั่นฆ้อง3ครั้ง จากนั้นจึงมีการจุดพลุประทัดอย่างกึกก้อง ต่อด้วยการสักการะปิดทององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ด้านหน้าตำหนักสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระแสงดาบ เสร็จแล้วจึงได้เข้ากราบไหว้พระพุทธรูปของวัดหนองนกไข่ จากนั้นอบจสมุทรสาครนะคะ จึงได้ไปดูการทำข้าวต้มมัดจำนวน 10,000 มัด เริ่มตั้งแต่การผสมวัตถุดิบข้าวเหนียว 500 กิโลกรัม กับกะทิ น้ำตาลทรายและถั่วดำ กวนให้เข้ากันด้วยแรงคนแบบคนละไม้คนละมือ เมื่อผสมเข้าที่แล้วนะคะ ก็นำไปให้บรรดาสาวน้อยสาวใหญ่ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ที่นั่งรออยู่บนศาลาการประเรียน ได้ช่วยกันห่อเป็นข้าวต้มมัด เตรียมนำไปใช้ในพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ส่วนรูปแบบการห่อนั้นนะคะ ก็มีทั้งการห่อด้วยใบตองแบบที่เรียกว่าพิมพ์นิยม หรือการห่อเป็นรูปแบบอื่นๆ ให้ดูแปลกตากันไปบ้าง ซึ่งก็มีทั้งห่อที่เป็นรูปปลา เป็นตัวแทนของหนองน้ำที่อุดมสมบูรณ์ด้วยกุ้งหอยปูปลา สมดังชื่อตำบลนะคะที่ขึ้นด้วยคำว่าหนอง และรูปนก เป็นตัวแทนถึงความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และพืชผลการเกษตรในตำบลดัง ชื่อว่าหนองนกไข่นั่นเองค่ะสำหรับประเพณีห่อข้าวต้มมัด เพื่อใช้ในการประกอบพิธีบวงสรวงที่วัดหนองนกไข่นี้ ได้เริ่มจัดขึ้นตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2527 โดยในปีนี้นะคะครบรอบ 38 ปีแห่งการจัดงานแล้ว ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสักการะเนื่องในวันคล้ายวันที่พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ หรือวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน นอกจากนี้ก็ยังมีไข่ต้มจำนวนมากนะคะที่นำมาถวาย ซึ่งการห่อข้าวต้มมัดและการถวายไข่ต้มนั้น ก็กลายเป็นธรรมเนียมประเพณี ที่ชาวตำบลหนองนกไข่ยึดถือปฏิบัติ นอกจากนี้การที่ชาวบ้านได้มาช่วยกันทำข้าวต้มมัดนั้น ยังเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีปรองดอง รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตลอดจนยังเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คนรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตามด้วย และพอหลังจากทำพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการแจกข้าวต้มมัดกับไข่ต้มให้ผู้ที่มาร่วมงาน ได้นำกลับไปรับประทานกันด้วยค่ะ ซึ่งบางคนก็เชื่อว่าเป็นยารักษาโรคนั่นเอง ส่วนพิธีบวงสรวงจะมีขึ้นในวันที่ 28 ธันวาคม 2565 ในเวลา 5 นาฬิกาค่ะ